สวัสดีครับวันนี้พบกับแบงค์แบงค์ขายฟอร์ดเนี่ยนะครับผมวันนี้แบงค์ก็จะพามาดูนะครับรถพร้อมส่งมอบลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Ranger ดี บี แอล XLS นะครับผมราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้ราคานี้แบงค์ไม่ได้ขายนะครับแบงค์ขายราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้แบงค์จะพามาดูนะครับว่าเจ้าตัว อ่า ดี บี แอล XLS ตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผม อ่าตัว XLS นะครับมากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับผมมาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะครับผมจับคู่กับเกียร์ หก สปีดอัตโนมัตินะครับผม พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้วยนะครับผมบางครั้งมาเลยนะครับเดี๋ยวผมแบงค์แบงค์จะพามาดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับ ตัวนี้ครับอักษรอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger รถเดิมๆจะไม่มีให้นะครับผมลูกค้าก็อยากใส่เข้าไปด้วยแบงก์ก็จัดการให้ครับผม กันชนหน้าอ่ากระจังหน้านะครับผมกระจังหน้า FORD นะครับตัวนี้ก็จะแต่งคล้ายๆตัว Raptor นั่นเองนะครับผมด้านล่างลงมานะครับชุดสเกิร์ตนะครับตัวนี้จะเป็นของ อ่าชุด Y ตัวนี้สังเกตง่ายๆนะครับชุด Y นะครับด้านล่างเขาจะเป็นโลโก้ Y นะครับแล้วก็จะมีเพจแปะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับอ่าไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ลูกค้า อยากใส่นะครับตัวครอบไฟหน้าให้เป็นมิติตัดกับตัวรถนะครับขาวแล้วก็ตัดดำสวยนะครับผม ซุ้มล้อนะครับผมตัวซุ้มล้อตัวนี้ก็เป็นของ Y เช่นกันนะครับผมอันนี้ของ Y เลยมีเอกลักษณ์ก็คือจะมีตัวขีบตรงนี้ด้านข้าง ล้อแม็กนะครับ ลูกค้าอยากได้ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วครับเป็นล้อของแวมไพร์นะครับผมรัดด้วยยาง เอ ที ของซูแม็กนะครับ ครับผมด้านข้างก็ติดเบ้าอ่ากันรอยเบ้ามือจับให้ลูกค้าด้วยนะครับผมแล้วก็ราวหลังคาตัวนี้ก็ ลูกค้าอยากติดสวยๆแต่โหนจริงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจาะหลังคาเพราะว่าถ้าเจาะหลังคาเนี้ยมันจะเกิดการเสียหายกับตัวรถอันนี้เดี๋ยวคือ ประกันมันจะขาดเราก็เลยแค่ติดหลอกเฉยๆติดให้มันดูสวยงามครับผมคิ้วกันศาสตร์นะครับผมของ Ranger เลยโดยตรงมี สัญลักษณ์บอก นี่เลยครับผมด้านหลังนะครับ roll bar นะครับเป็นของค่าย Outlander นะครับผมแข็งแรงครับสวยด้วยตัวนี้จะเป็นของ Outlander ที่ขายดี ตัวหนึ่งเลยนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับมองดูว่ารถจะไม่เดิมๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ลูกค้าอยากให้มันมีแบบสีสัน ติดสติกเกอร์ของคำว่า Ranger เข้าไปนะครับให้มันตัดกับตัวรถแบงค์ว่ามองว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม ด้านหลังนะครับผมข้อไฟท้ายตัวนี้เป็นงานของตัวใหม่ด้วยจะมี อ่าตัวโลโก้คำว่า Ranger ตัดสีแดงนะครับผมแล้วก็รูปแบบถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นขีดอย่างนี้นะครับไม่ค่อยสวยผมว่าตัวใหม่สวยนะครับผม ด้านหลังนะครับอ่ากล้องมองหลังนะครับก็จะอยู่ตรงโลโก้เลยอันนี้คลาสสิกสวยด้วย อักษรอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวนี้จริงๆมันจะไม่มีนะครับลูกค้าอยากได้ก็เลยตัดใส่สีดำเข้าไป สวยงามครับผม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Everest นะครับหรือว่าจะเป็น Raptor นะครับสามารถติดต่อหาแบงค์ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะทดลองขับ test ได้นะครับละแวกใกล้เคียงนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับโทรหาแบงค์ได้นะครับผมอยากให้แบงค์ ไปเอารถไปให้ test ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับ อยากได้ เงินค่าขนมพิเศษนะครับผมสามารถเอาคลิปวิดีโอแบงค์เนี่ยครับก๊อปใส่ YouTube ของท่านนะครับแล้วก็บอกแล้วก็ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดนะครับโทรมาจาก ลิงก์ YouTube ของท่านนะครับผมแบงค์มีค่าขนมให้อีก ห้าพัน บาทนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ